สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการ ทำระบบ Login นะครับ โดยใช้ Quasar Framework นะครับ ซึ่งตัวนี้จะใช้เป็นฐานข้อมูลแบบ IndexDB นะครับ อันนี้จะทำให้ดูก่อนนะครับ วิธีการก็คือ เราจะมีปุ่ม Login ข้างบนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ User Password เข้าไป ถ้าเราใส่ผิดนะครับ มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น ถ้าเราใส่ถูก ข้างบนก็จะเปลี่ยนเป็น ตัวสัญลักษณ์ของ User นะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถกด มันก็แสดงออกมาว่าเป็นปุ่ม Log Out หรือเปลี่ยน Password ได้นะครับ ในกรณีที่เราเปลี่ยน Password เรากดตรงนี้นะครับ เราก็สามารถใส่ Password ใหม่นะครับ ซึ่งถ้าเราใส่ไม่เท่ากัน มันก็จะเตือนนะครับ แล้วก็ ไม่ทำการเปลี่ยน Password ให้นะครับ ถ้าเราใส่ใหม่ที่เหมือนกันนะครับ ทั้งสองอัน มันก็จะบอก Password เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราลอง Log out ดูนะครับ แล้วเข้ามาใหม่โดยใช้ Password ใหม่ นะครับ ก็จะเป็นตามนี้นะครับ ทีนี้เราลองมาดูโค้ดกันนะครับผม อันดับแรกเลยเราก็ต้องสร้างตัว เอาไว้ติดต่อกับฐานข้อมูล อันหนึ่งก่อนนะครับ โดยให้ฐานข้อมูลชื่อว่า ams-db นะครับ แล้วเราก็สร้างตารางขึ้นมาอันหนึ่งชื่อว่า user นะครับ โดยมี field ก็คือ ID เป็นแบบ auto generate auto number นะครับ แล้วก็มี field ชื่อ login ซึ่งเป็นแบบ unique นะครับ จะไม่สามารถตั้งชื่อ login ซ้ำได้นะครับ แล้วมี password นะครับ หลังจากนั้นเราก็ สร้างตัวคลาสสำหรับเรียกใช้งานฐานข้อมูลนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันก็คือเป็น get instance ทำให้เราสามารถเรียกใช้คลาสนี้ได้โดยไม่ต้องเรียกคำสั่ง new นะครับ มีคำสั่ง get user นะครับ ก็คือถ้าเรามี user เท่าไหร่มันก็โชว์ทั้งหมด insert user ก็คือใส่ user เข้าไปนะครับ อันนี้ก็ลบ user นะครับ อันนี้ก็คือนับจำนวน user ในตารางนะครับ อันนี้ก็คือ ใช้สำหรับเปลี่ยน password นะครับ อันนี้ก็คือใช้สำหรับหา user ในกรณีที่เราจะ Login เราต้องมีการเช็คใช่ไหมครับว่า มี Login เป็นอะไร มี password เป็นอะไรนะครับ ลักษณะการเขียนมันจะแตกต่างจากตัว SQL นะครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะของ NoSQL นะครับ เราก็จะเขียนเป็นลักษณะ where แล้วเราก็ใส่ user ที่เป็น login เข้าไปนะครับ มันก็จะได้ array ของ user ทั้งหมดมา แล้วเราก็ฟิลเตอร์โดยใช้คำสั่ง and แล้วเราก็กำหนดให้ password มันเท่ากับไอตัวที่เรา pass มาเป็น object object ตัวนี้ก็จะมีทั้ง login และ password ในตัวนะครับ ซึ่งมาถึงจุดนี้เนี่ยมันจะ return ค่าเป็น collection แต่เรารู้ว่าเราจะเอาต้องการดึงข้อมูลมาแค่ row เดียวนะครับ เราก็ใส่ first เข้าไปครับ ก็สองไฟล์นี้ก็จะเป็น part เกี่ยวกับฐานข้อมูลนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาทำที่ไฟล์ที่ชื่อว่า main layout ซึ่งอยู่ในตัว layout ตัวนี้นะครับ ไฟล์นี้จะเป็นไฟล์แรกที่ตัวโปรแกรมเรียกเปิดขึ้นมานะครับ ถามว่าเรารู้ได้ไงว่าไฟล์นี้เป็นไฟล์แรก ถ้าเราดูจากไฟล์ที่ชื่อว่า route ตัวนี้นะครับ Path route ตัวนี้มันจะไปเรียก component ที่ชื่อว่า main layout นั่นเองนะครับ โดยมี children เป็น index ซึ่ง children ก็คืออยู่ใน part นี้ ซึ่งมันจะอยู่ในตัว router view ส่วนที่เปลี่ยนก็คือจะส่วนนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องทราบว่าตอนนี้ในการใช้งานโปรแกรมเนี่ยเราต้องติดตั้งอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราดูตัว package.json จะสังเกตว่าผมใส่ตัว crypto.js เข้าไปด้วยนะครับ เพราะตัวนี้ผมจะเรียกใช้ฟังก์ชัน md5 ก็เลย add ตัวนี้เข้ามาด้วยนะครับ นอกจาก Dexie นะครับ ทีนี้เมื่อเราดูจากตัวสคริปต์นะครับ เราก็ต้อง import ตัวนี้เข้ามานะครับ เราก็สามารถเรียกใช้ฟังก์ชัน md5 ได้นะครับ ทีนี้ในส่วนข้างบนนี้นะครับ toolbar เนี่ยมันก็จะอยู่ในส่วนที่เป็น toolbar ตรงนี้นะครับ ผมก็จะแก้ไขโดยเพิ่มส่วนที่เป็น toolbar button section ตัวนี้เข้าไปนะครับ โดยมีเป็น button เป็น 2 ตัวนะครับ ตัวแรกเนี่ยเป็น button ที่เราเห็นเป็นรูป sign in นะครับ ก็จะเป็นรูปไปลูกศรชี้ไปที่ประตูนะครับ มันก็จะไปเรียกฟังก์ชัน login button ขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็มาดู login button นะครับ เราก็จะต้องในตัวสคริปต์นะครับ เราก็ต้องมี Login button ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็มาดูที่ฟังก์ชัน ฟังก์ชันก็คือ prompt value เท่ากับ true ก็หมายถึงว่าให้ตัว dialog มันเปิดขึ้นมานะครับ dialog ที่เกี่ยวกับเรื่อง login นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ผมสร้างออกมาแล้วแยกออกมาเป็นส่วนเป็น login dialog กับตัว change password dialog นะครับ ตัว dialog login ก็จะแบ่งเป็น 3 part นะครับ part ในส่วนที่เป็นหัวนะครับ เป็น part นี้ก็จะประกอบด้วยข้อความว่า login แล้วก็ตัวอวตารที่เป็นรูปนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนที่เป็นรับข้อมูลนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วน button ว่าเราจะ cancel หรือจะ login เข้ามานะครับ ถ้ากดปุ่ม login ก็จะไปทำฟังก์ชัน check login นะครับ ถ้า login สำเร็จนะครับ เราก็จะมีค่า sign in มันก็จะเป็น not sign in มันก็จะเป็นคลาสนี้ตัว button นี้ก็จะซ่อนไปแล้วก็จะขึ้น button ใหม่ขึ้นมานะซึ่งเป็นรูปอวตารคือรูปนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้มันคือ floating action button นะครับ มันจะต่างจาก button ทั่วไป เราก็จะใช้ QFab นะครับ ไม่ใช่ QBTN นะครับ ซึ่งก็จะมีลูกเป็น QFab action นะครับ ก็จะมีเป็นส่วน logout กับส่วนเปลี่ยน password ส่วนนี้ก็จะเป็น dialog ในการสำหรับเปลี่ยน password นะครับ ก็จะคล้ายๆกับส่วน login นะครับ ทีนี้เราก็จะมีตัวแปรนะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็ method ก็ตามนี้นะครับ ก็จะมี check login นะครับ เราก็จะรับค่ามาแล้วก็ไปเรียกฐานข้อมูลนะครับ ว่า login value เท่าไหร่และ password เป็นอะไร แต่เนื่องจาก password เราจะไม่เก็บค่าโดยตรง เราจะเก็บค่าเป็น MD5 เราก็ต้องแปลงโดยใช้คำสั่งแบบนี้นะครับ เวลา log out เราก็ reset ค่าทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเลือกทำให้ dialog เปลี่ยน password เปิดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันในการอัปเดต password นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็น reactive ทั้งหมดนะครับ ทีนี้ ในส่วน import เราต้อง import สองส่วนนี้เข้ามาด้วยนะครับ เพิ่มเข้ามา แล้วก็ import ในส่วนที่เป็น class ของ database นะครับ ในกรณีที่เราเปิด โปรแกรมนี้ครั้งแรกเราจะเช็คว่าในฐานข้อมูลมีข้อมูลหรือยัง ถ้ายังไม่มีเราก็ใส่ user password เข้าไปนะครับ ตามนี้ นะครับ ใครที่สนใจ โปรแกรมนี้อยากจะลองเล่นเองก็สามารถดาวน์โหลดได้จาก ลิงก์ใต้วิดีโอนะครับ ครั้งแรกท่านจะต้อง install โดยใช้ npm install ก่อนนะครับ หลังจากนั้นท่านก็ สามารถใช้งานได้ตามปกติ ถ้าหากสงสัยก็สามารถดูโปรแกรมที่ผมทำก่อนหน้านี้ได้ครับ ก็ขอขอบคุณที่ได้ติดตามและรับชมครับ